สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ เดี๋ยวมาส่งงานกันอีกสักคลิปหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นรากหญ้านะครับผมอัปเดตปี 2025 นะครับผม ก็ตัวนี้จะออกแนวโชว์นะครับผมเบสหนักๆแน่นๆนะ กลางแหลมแนวคมๆชัดๆโป๊ะๆนะครับเหมาะสำหรับลูกค้าที่จะเอาไปเล่นแนวแสดงสดนะครับ แนวโป๊ะๆลั่นๆแนว mid low หนาๆนะครับผมจะต้องเป็นตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นรากหญ้าอัปเดตปี 2025 ล่าสุดเลยนะครับนะ ตัวนี้นะครับผมลูกค้าออเดอร์มาจากจังหวัดสตูลนะครับ คุณอับดุลรอหมานนะครับออเดอร์มาตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นตัวที่ 2 แล้วนะครับของลูกค้านะ ก็ขอบคุณลูกค้าที่ออเดอร์มานะครับผมก็ลูกค้าน่าจะวิ่งเข้ามาเอาเองนะครับ จากจังหวัดสตูลนะวิ่งเข้ามาพัทลุงเลยนะครับ ก็เดี๋ยวถือโอกาส test ส่งงานตรงนี้ให้ลูกค้าเลยนะครับนะแล้วก็ให้ลูกค้าท่านอื่นได้ รับชมวิดีโอด้วยนะครับ
ตามควายนอกไปตอดมาชาละวันที่ใจอะ
ความถี่ตั้งอยู่ตรงกลางนะครับ ผมไม่ได้ boost ไม่ได้เพิ่มความถี่ใดๆเลยนะครับนะ
ชาละวันขอเทียบกับทัพพาราขับของชาละวันติดแอร์ออดิชั่นจากอเมริกาตู้เย็นวิดีโอเอาไว้ดูโชว์ในยามชราเลี้ยงเมียแล้วมาเลี้ยงหมาเลี้ยงเมียแล้วมาเลี้ยงหมาเลี้ยงพ่อตาแล้วมาเลี้ยงเมียนักฆ่าพ่อตาจะให้ตายและเอาแม่ยายทำเมีย
เป็นชาละวันก็ได้ มาชอบเพลงนี้
ตื่นแล้ว โยธาคนจนหนวดน้องนางมนจะได้สองนี้โยธาคนจนหนวดน้องนางมนจะได้สองนี้กว่าจะได้ไม่น่าช่างเหงื่อท่วมกระมังในช่างก็ยังดีอนุมานทานสมอนเมื่อก่อนไว้จอดตอนนี้ไม่เบียร์เฮ้ยอนุมานทานสมอนเมื่อก่อนไว้จอดตอนนี้ไม่เบียร์พอถึงเมื่อยามดึก
พอถึงแล้วไม่ยามดึก
อนุมานนึกคึกอยากโดนเมีย
ไก่ทองไก่ทอง
ดันละมาดันดองตีหนึ่งตีสองกุ้งท้องมาดัน ดันละมาดันดองตีหนึ่งตีสองกุ้งท้องมาดัน ดันละมาดันเปรี้ยว ดันละมาดันเปรี้ยวถึงก็ปวดเอวพี่ก็จะดัน นางเอกตื่นแล้ว
บ่แม่นได้เป็นพระเอกเนี่ย
จุดเทียนเวียนบนแต่เรามาได้คนละวนเอ๋ยวนเวียนจุดเทียนเวียนบนแต่เรามาได้คนละวนเอ๋ยวนเวียนวนกลับแล้วสลับเปลี่ยนเรามาจุดเทียนเวียนเอ๋ยเวียนบนจุดเทียนเวียนควายแล้วผู้หญิงนอนตายแล้วผู้ชายนอนกดจุดเทียนเวียนควายแล้วผู้หญิงนอนตายแล้วผู้ชายนอนกดผู้หญิงแล้วก็ทำลิ้น ผู้หญิงแล้วก็ทำลิ้นผู้ชายแล้วก็ติดเครื่องยนต์อาบน้ำที่สงขลาแล้วไปผัดผ้าที่ปากพนังอาบน้ำที่สงขลาแล้วไปผัดผ้าที่ปากพนังทาแป้งให้หน้าขาวทาแป้งให้หน้าขาวแล้วไปชักเป้าที่กันดังรถเครื่องฮอนด้าและยามาฮ่ามีอยู่มากมายรถเครื่องฮอนด้าและยามา
เบสหนักๆแน่นๆนะครับตามสไตล์ของ JKT เลยนะก็ลูกค้าท่านไหนสนใจก็แจ้งเข้ามาได้นะครับ ค่าตัวอยู่ 1,990 นะ โอนส่งฟรีมีประกันพังซ่อมฟรีตลอดใช้งานนะครับผมตามสไตล์ของ JKT เลยนะครับนะลูกค้าท่านไหนสนใจก็แจ้งเข้ามาได้นะครับผมเบอร์โทร 0849644001 นะครับ 0849644001 ได้เลยนะครับนะขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ